ศุภฤกษ์เบิกฟ้าวาระมงคล เฉลิมพระชนมพรรษาศรีสยาม การุณเลิศล้ำประเสริฐเทิดพระนาม ทุกเขตคามพระเกียรติก้องแซ่ซ้องไกล ทรงเป็นป่าคู่น้ำดำริคิด ผลประสิทธิ์พนาพงษ์ยืนยงไสว ศิลปาชีพ ทรงสรรสร้างอย่างวิไล สุดยิ่งใหญ่งานศิลป์ถิ่นพารา ทรงงานมั่นคู่ราชา พระนวมินทร์แม่แผ่นดินเกื้อไทยสุขทุกทิสา น้อมถวายชัยมงคลสมัยพรเทวา ปกรักษาให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวีระถนอมศักดิ์ นายกสมาคมชาวตราด และคณะกรรมการสมาคมชาวตราด